Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
털털했던 나를 와 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับเมื่อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับบ่าวขุนกับพาพี่น้องมาที่ป่าเห็ดผึ้งหวานนะครับจะพามาเก็บเห็ดอาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าอากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาเห็ดก็เริ่มน้อยลงนะครับผมเมื่อนี้บ่าวขุนก็มากับมาดามอ้อยเช่นเดิมนะครับเพราะว่าโดนคูไว้พี่น้องถ้าบ่ไปหาเพิ่นก็สิจอยอย่างบ่าวขุนนะครับผม โอเคครับมื้อนี้เราไปลุ้นกันว่าบ่าวขุนสิได้หลายปานใดนะครับก็บ่แน่ใจว่ามันสิมีเห็ดให้เก็บบ่นะเพราะว่า ดินมันแห้งแล้วก็อากาศก็ลมพร้อมนะครับผมซึ่งเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้เห็ดมันบ่เกิดมันบ่ขึ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยว่าจะได้พอสิบดอกบ่ครับมื้อนี้ ตามไปลุ้นกันเลยครับ เจอแล้วครับพี่น้องดอกแรกของวันนี้นะครับ บ่รู้ว่าแม่นบ่แม่นนะเพราะว่าสี เห็ดปกติแดงๆนี่ครับผม มื้อนี้บ่าวขุนก็มากับมาดามอ้อยนะครับ ซึ่ง มาดามอ้อยเพิ่นบ่ปล่อยนะครับผมถ้าบ่าวขุนมาผู้เดียวเพิ่นสิเจาะยางครับ ก็ต้องไปรับ มาดามอ้อยนะครับแต่ซั่นก็สิยากแน่นะครับผม นี่ครับผมเห็ดมันนี่ก็สิเริ่ม เอ่อเปลี่ยนสีนะครับเพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวนะครับบ่าวขุนก็คิดว่าสิบ่มีนะครับมื้อนี้ แต่ก็ยังเหลือเล็ดลอดไปได้นะครับ นี่ครับผมเห็ดผึ้งหวานนะครับดอกก็สิบ่งามปานใดครับพี่น้อง ผู้อยู่อยู่นี่แม่นบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ โอ้นึกว่าแต่บ่แม่นครับผม ช่วงสุดท้ายนี่เห็ดกะตีเริ่มออกแปลกๆนะครับผม บ่ว่าสิเป็นออกอยู่ใต้ดินใต้ไม้นะครับเพราะว่ามันหนาวนะครับผม อีกหนึ่งดอกครับ กำลังสิ พ่นใบไม้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปย่างลุ้นต่อครับว่า สิได้หลายปานใดครับมื้อนี้เพราะว่าอากาศหนาวครับมื้อนี้ น่ารักนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้นะพี่น้อง วันนี้บ่าวขุนมากับมาดามอ้อยนะครับ บ่ให้มาบ่ได้ครับ เพราะว่าเธอติดจอยาง <laughs> จอยางรถบ่าวขุนแล้ว จำเป็นก็ต้องไปครับครับ มื้อนี้อากาศก็แปดองศานะพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวนะครับ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิได้เห็ด พอสิบดอกบ่นะ เพราะว่า แห้งเหลือเกินครับผม บ่ว่าจะเป็น พื้นดินหรือว่าใบไม้หรือว่าหญ้านะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ไปลุ้น พร้อมกับบ่าวขุนนะว่าจะได้ พอสิบดอกบ่นะครับ ก็จะเป็น รอบสุดท้ายนะครับที่บ่าวขุนสิมาหาเห็ดผึ้งหวานนะครับ เป็นรอบสั่งลาป่าเห็ดผึ้งหวานนะพี่น้อง นี่ครับสภาพบรรยากาศใบไม้ก็เริ่ม สิเปลี่ยนสีนะครับ เข้าฤดูกาลใบไม้ร่วงนะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวครับพี่น้อง ไปไปลุ้นกันต่อครับว่ามื้อนี้บ่าวขุนสิได้เห็ดเยอะปานใดนะครับผม ดอกหนึ่งตั้งผู้อยู่ก็บ่รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่นนะ เพราะว่าสีมันก็สีจางๆนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันครับพี่น้อง อากาศก็ หนาวคักครับมื้อนี้ แม่นบ่เนาะเนาะ โอ้แม่นอยู่ครับพี่น้อง หนึ่งดอกหนึ่งดอก พอดี กำลังโผล่ มาดามอ้อยแล้วถามมาได้บ่นะครับ นี่ครับผมโอ้ยังเหลือให้บ่าวขุนอยู่นะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวกว่าสิ บ่ค่อยมีปานใดนะครับ แต่ว่าบ่าวขุนก็ มาย่างตรงที่มันเคยออกนะครับผม ถ้าบ่สังเกตก็คงสิบ่พ้อนะครับ สีที่เริ่มเปลี่ยนนะพี่น้อง สีก็สิจืดๆจางๆนะครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวก็สิเฮ็ดให้ ดอกมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็บางดอกก็จะเริ่มแตกนะครับ โอ้ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องเพื่อมีอีกนะครับผม
หัวหลุดไปใส่ละ
เหลือแต่ขานะพี่น้อง ตาลิตนครับ ดอกหาย
หัวหลุดไปใส่บุ
นี่ก็เป็นสภาพเห็ดนะครับ ที่มันโดนความหนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดแดงนะพี่น้อง นี่ครับ โดนความหนาวที่เริ่มเหี่ยว
พ่อหยัง
เห็ดแดง
อี
ที่เริ่มหนาวเริ่มเริ่มสลายไปนะครับผม มาดามอ้อยเรียกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องว่า มันดอกงามบ่นะครับ เมื่อนี้ก็สิหายากแน่จังน้อยนะ เพราะอากาศมันหนาวแล้วก็ เห็ดก็สิเริ่มหมดนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
เริ่มตาลายเริ่มเริ่มเป็นดอกแล้ว กระตาก็ไม่เข้าอยู่นะ
ตาลายแล้ว เพิ่นเอา ตะกร้าไม้ไว้เพิ่น ไหนไหน บ่ โอ้ นี่บ่
มันแม่นบ่เบิ่งดู
นี่ครับพี่น้อง เห็ดก็จะเริ่ม หัวแดงนะครับผม งามอยู่แท้
เออ
เก็บให้
เก็บให้
เก็บให้มาดามอ้อยกัน นอดทากพี่น้อง นี่ครับโอ้สวยงามสวยงาม ดอกสำเนียถือว่าคุ้มค่าเอามีทากพอหมอยอ่ะเอาออก
Yeah.
มาดามมันขูดขานะครับ บอกผมก็จะไปลุ้นต่อนะครับ มามาดูลีลา
มีมีตั้งสองตัวเอ้ย
มาดาม <laughs> มาดามเพิ่นเมืองเห็ดพยันมีเองครับ ลีลาการขูดขาของมาดามอ้อยนะครับ หรือตัดเบาๆประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่ตัดหลายนะครับ
ยันเห็ดหมด
ย่านเห็ดเหมือนนะครับเห็ดมันยังน้อย นี่ครับประมาณนี้นะครับผมขูดขา ในประเทศอิตาลีนะครับ ก็จะบ่คือประเทศเดียวนะครับประเทศเมื่อที่ตัดจวดจวดนะครับ นี่แค่ขูดเบาๆนะครับผมโอเคครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งโอ้ตะลิตนศาสตร์ เพิ่นก็อยากออกครับเพราะว่า แต่ดินมันก็แห้งนะครับพี่น้อง นี่ครับผม อีกดอกหนึ่งกำลังน้อยๆครับบ่าวขุนก็จะเอาไว้นะครับผม นี่ครับ เพิ่นก็ อยากออกแต่ว่าดินมันแห้งแล้วอากาศมันหนาวนะครับผม อีกหนึ่งดอกบ่ไกลกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่บ่าวขุนเคยได้นะครับบ่าวขุนก็เลยมา สำรวจมั้งนะครับผมถ้าสั่นก็สิ หาบ่เห็นนะเพราะมันก็สิ แนมยากในจักหน่อยนะแต่เราบ่สังเกตแล้วก็ เราบ่รู้ว่ามันออกตรงใดนะครับ ดอกนี้ก็ถือว่าโอ้โหมาตรฐานครับผม สำหรับช่วงฤดูท้ายๆนะครับ สวยงามครับแต่จะเปื้อนดินได้จักหน่อยนะครับพี่น้อง มันหลบอยู่ใน ใบไม้นะครับ แต่บางคนก็พยายามสังเกตแล้วก็เพ่งเล็งนะครับว่าแมนบ่นะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นว่า มันดอกใหญ่ขนาดไหนนะครับ หรือว่ามันเน่าแล้วนะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้เราก็ต้องมาหาแบบว่ามันหลบๆประมาณนี้นะครับ ดอกที่ที่ไปตั้งจนเทินอยู่คือสมัยก่อนก็ที่หายากนะครับเพราะว่า อากาศมันหนาวนะครับ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ดอกนี้ มาทานมาทานพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเลยครับโอ้ งามงามงาม ดอกนี้บ่าวขุนกสีขูดขานะเพื่อ เป็น ประเพณีของชาวอิตาเลียนนะครับ ก็ว่าประเพณีนะครับอันบ่าวขุนก็บอกไปเสียนะครับ ปกติบ่าวขุนมาป่าก็ต้องได้ขูดขานะครับผม เพราะว่าถ้าบ่ขูดก็หมายถึงว่าเฮามาบ่ฮอดนะครับผม นี่ครับได้ขูดประมาณนี้นะครับชาวอิตาเลียนนะครับ เพิ่นก็จะบ่ขูดหลายนะครับผม บางคนที่เขามาเมืองใหม่ก็สิสงสัยเป็นหยังคือบ่ ตัดจวดจวดคือประเทศอื่นเพิ่นนะครับ อิตาลีก็สิบ่ตัดนะครับผมเพราะว่าเห็ดมันสิหายากนะครับแล้วก็ ชาวอิตาเลียนมันก็กินกันนะครับผม นี่ครับก็สิประมาณนี้นะพี่น้องฮอดบ้านเฮาสิไป ทำสักเอ่อทำความสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เจออีกแล้วครับหนึ่งดอกครับพี่น้อง นึกว่าแต่สิหมดแล้วนะครับผม ว่าผลยังวนไปวนมาก็ยังได้เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันสิบ่หลายคือ งวดที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับผมกติมญาทาก ญาทากกินนะครับผม มาดามมันก็อยู่ใกล้ๆนะพี่น้อง
เดี๋ยวดอกเดียวคือสองดอก
ดอกเดียว มาดามมันก็ตื่นเต้นนำนะครับ นี่ครับพี่น้องกว่าจะเจอแต่ละดอกมื้อนี้ เหือดขึ้นคอนะครับผม เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวนะครับที่นี่ก็ที่ เริ่มออกน้อยนะครับเห็ด ก็ที่ยากแน่จังน้อยกว่าจะเจอแต่ละดอกนะครับ โอ้ ขอบคุณที่ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนนะครับดอกนี้สวยงามนะครับ กว่าจะได้แต่ละดอกนี่ บ่ธรรมดาครับมื้อนี้หายากคักยากแน่เพราะว่า อากาศมันเริ่มหนาวแล้วก็เห็ดก็ออกน้อยนะพี่น้อง ก็ถือว่ามาสั่งลามาลาป่าที่บ่าวขุนหาเห็ดเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ อยากจะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับที่มาเมืองแล้วก็กดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวขุนนะครับเดือนกว่าที่บ่าวขุนเฮ็ดคลิป เก็บเห็ดมาก็ถือว่า มันก็สิเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนบ่ได้นะครับผมก็ถูกใจแน่บ่ถูกใจนะก็ค่าเข้ากันไปนะครับผมจังได๋ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับบ่าวขุนก็จะได้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเฮ็ดให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปล่าเห็ดกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งผลงานของมาดามอ้อยนะครับเป็นกติไปถ่ายใกล้ๆรถนะครับผม ว่า มาดามเราได้หลายปานใดนะครับ อากาศเริ่มเย็นครับพี่น้องขออนุญาตปิดปากนะครับเพราะว่า ปากแดงจมูกแดงนะครับผม บ่ได้ มาดามอ้อยเพิ่นก็มานั่งถ่ายอยู่รถนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามาดามได้ล้นตะกร้าหรือเปล่านะครับ
ล้นมากค่ะ
มาดามเราก็กินอย่างเดียวนะครับ มาดามหิว มาพามาแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้
โอ้เธอสวยอยู่
นะครับ
เธอเธอก็ได้สวยอยู่
ถือว่า ครึ่งตะกร้านะครับ
อืม
ถือว่าผลงานดีครับ <laughs> อากาศหนาวเลยส่ำนี้ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับผม
อืม ถือว่าเจอดอกเห็ดอยู่
อืมเดี๋ยวไปป่าแรกนะครับ ป่าเก่าครับพี่น้อง ตรงที่มันเคยออกนะครับ ถึงแม้ว่า <coughs> เสียหลบในใบไม้นะครับ กับพ้นสายตาบ่าวขุนไปได้นะครับ ขาวเจี๊ยนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวขุนก็ตีวนๆมั้งนะครับ อาจจะมีโมมันขึ้นมาอีกนะครับผม ตรงนี้ก็ออกประจำนะครับ ซึ่งน้อยครั้งที่บ่าวขุนสิบ่ได้นะครับผม โอ้เมื่อย โอ้ผมพี่น้องพี่น้อง อ้าวแดงกินเครื่องเนาะ มันแดงสีน้ำตาลนะพี่น้อง โอ้ เป็นไปได้แค่ไหน เล็ดลอดสายตาคุณไปได้ไงเนี่ย สวยมากเลยดอกนี้ โอ้โห สวยงามสวยงามนะครับ อันนี้เพิ่งโผล่จากใบไม้มานะครับ ช่วงนี้ก็สิหาตามใบไม้นะครับ เพราะว่าที่โล่งๆก็คงจะบ่เหลือแล้วนะครับผม โอเคครับ สองดอก สวยงามสวยงามนะครับ มาเด้อขวัญบ่าวขุนนึกว่าแต่บ่แม่นนะครับผม เห็นเห็ดเอ่อตายเบื่อนะครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งหวานนะครับ มันมาอยู่กึ่งกลางนะครับผม โอ้ เกิดมันเบาขุนยางกายนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ ดอกนี้บ่ธรรมดานะครับ ถ้าเราบ่สังเกตเราจะบ่เห็นนะครับ โอ้โห ขอบคุณที่อยู่รอบ่าวขุนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกนี้ก็ต้องขูดขานะครับ ป่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็ถือว่าบ่หลายแต่ว่าก็ยังพอมีให้บ่าวขุนได้เก็บนะครับ ปกติป่านี้สิเป็นป่าแรกที่บ่าวขุนสิมาประจำนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวขุนก็มาเป็นป่าที่สองนะ เพราะว่าป่าทางพุ่นมันจะหลายกว่านะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สิลองมาแวะป่าแรกเบิ่งนะครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับผมถึงแม้ว่ามันสิบ่หลายแต่ว่าก็ได้เก็บเรื่อยๆนะครับ ถือว่าดอกงามนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็หนาวคัก แปดองศานะพี่น้อง นี่บ่าวขุนเอาผ้าขาวม้าปิดหน้าปิดตานะ เพราะว่าหน้าแดงน้ำมูกไหลนะครับ อากาศหนาวมากก็ลำบากนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับผมว่าบ่าวขุนสิได้อีกจักดอกนะครับผม นี่ก็อีกหนึ่งดอกของป่าแรกนะครับผม ลักษณะสีก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ บางครั้งก็จะเป็นสีจืดจาง บางครั้งก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผม เพราะว่าเห็ดมันโดนอากาศหนาวนะครับ นี่ครับผมก็ถือว่าโอเคครับผม โอ้หนาวหนาวหนาวพี่น้อง เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้อีกดอกนึง ก็ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนอยู่นะครับ มันหลบอยู่ในกิ่งไม้นะผมโอ้ย ดอกมันก็สีจืดจางแล้วเพราะว่ามันโดนอากาศหนาวนะผม นี่ครับ <laughs> ตาลีตน ตาลีตนศาสตร์ที่ยี่ห้อ สำนึกก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ารอบสุดท้ายนี่ก็ เห็ดก็จะออกแปลกๆนะผมเพราะว่ามันโดนความหนาวนะครับ มัดไปอีกมื้อนะครับสำหรับการเก็บเห็ดผึ้งหวานนะครับสองปลาพี่น้องก็ประมาณเต็มตะกร้าพอดีนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมมาเดือนกว่านะครับซึ่งบ่าวขุนก็เฮ็ดคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานตลอดนะครับแล้วก็ผิดพลาดประการใดบ่าวขุนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอย่างไรก็ติเข้ามาชมเข้ามานะบ่าวขุนจะได้ปรับปรุงแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับมื้อนี้บ่าวขุนต้องขอตัวกลับบ้านกันครับเจอกันปีหน้านะครับสำหรับการเก็บเห็ดผึ้งหวานนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ